สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook นะคะ แล้วก็คนที่ติดตาม
มัมมัมก่อน
อาหมวยเล็กนะคะเนี่ยค่ะอาหมวยเล็กนะคะ ตัวจริงมาเองนะคะ เอาของมาแจกนะคะ นาง ทำอะไรนะซีฟู้ด
Seafood Delivery ครับ
เดลิเวอรี่นะคะมีอะไรบ้าง
ครับผม
วันนี้มีปูนึ่ง นะคะ ปูนึ่งจิ้มกับ
น้ำพริก
น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เขาทำเองคิดสูตรเองนะคะ
ซีฟู้ด
แล้วก็อาหมวยเล็กนี่อะไรคะ
ปลาหมึก ปลาหมึกเลยครับ
อะไรคะ ปลาหมึกนึ่งมะนาวนะคะ
ปลาหมึกนึ่งมะนาวครับ
แล้วก็อะไรเนี่ยปลาเก๋าลวกจิ้ม
ลวกจิ้ม
ค่ะ ปลาเก๋าลวกจิ้มนะคะอันนี้นะคะ แล้วก็ มาทานด้วยกัน แล้วก็ ปูนึ่งน้ำแดงนะคะ
เนื้อล้วนๆเลยครับเต็ม
เนื้อล้วนๆนะคะ ไม่ผสมงูเหลือมนะคะ ไม่ได้ผสมเนื้องูเหลือมนะคะ ปูจริงๆค่ะมา แล้วไม่ได้ผสมแป้งด้วยนะจ๊ะ
สัส
สลัดค่ะ นี่สลัดแล้วก็มากินกับนี้ด้วยนะคะ น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่นะคะ แต่เขามีเป็นขวดมาเมื่อกี้2 ขวดนะคะ
เป็นขวดใช่ครับ
เทไปหมดแล้วค่ะ
เทไปหมดแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวกินให้ดูอาแม็กกับพี่กรณ์มากินครับ
ครับผม
ขนม
ก็เวลาที่เราซื้อ
อ่ะอาหมวย อาหมวยเล็ก
นะคะ เวลาที่เราสั่งเป็นชุดๆใช่ไหม
แกะ
แล้วเขาก็จะแถมขนมเนี้ยตามเซตราคานะคะ
ใช่ครับ
มีตั้งแต่ 350อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ
บอกกล้องเลยครับกล้องนู้นด้วย
จน
นี่ครับ
มีหลายมีกี่เซตนะ4 มี7เซตนะคะ
เจ็ด
แล้วก็ไม่รวมค่าขนส่งนะคะ มาพี่กรณ์กินนะแม็กกิน
ครับผม หืม
วิผักกรอบเนาะ
สดจากไร่เลยอะครับ
ฟาร์มอยู่ไหนอะคะ ฟาร์มอยู่ไกลไหม
ความอยู่กาญจนบุรีค่ะ
ฟาร์มอยู่กาญจนบุรี
โห
แล้วก็ปลูกแบบปลอดสารพิษใช่ไหมออร์แกนิกเหรอ
กลางมุ้งหมดเลย
ฟาร์มกลางมุ้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ มดหมาแมวเข้าไม่ได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เข้าไปในฟาร์มไม่ได้
แมลงหวี่ก็เข้าไม่ได้
แมลงหวี่ก็เข้าไม่ได้กระเทยเข้าได้เท่านั้นนะคะ อุ้ยปลาหมึกน่ากินจังเลยค่ะ นี่มาเน่ค่ะ กดติดกุดต้นเลย
ปลาหมึก
หั่นปลาหมึก
มีก็ขมขม
เออมีก็คง
อืม
อร่อยมากใช่ไหมเดี๋ยวลองดูก่อน อร่อยมากไหมมาดูนะคะ
ที่สุดครับ
สดมะ
สดมาก
ถึงได้เหนียวมากขนาดนี้ไง
เหมือนไปจับมาเมื่อกี้ได้เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
เหมือนจริงๆปลาเก๋าค่ะ
อร่อยมาก
ทุกวันนี้ฉันจะเหมือนพระไปไหมอ่ะกินทุกอย่างต้องมาบอกคนอื่นไปหมดเลยอ่ะ ฉันไม่ใช่พระใช่ไหม
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่นะกินแล้วก็บอกเขาโอเค มานะคะปลาเก๋านะคะ พี่กรณ์กินด้วยกันครับ
ครับเยอะ
ยังเคี้ยวอยู่อ่ะแม่ครับ
ครับ
อร่อยมากเลยค่ะ โอเค ใช่เลยปลาเก๋าลวกจิ้ม แล้วเวลาซื้อนะคะ เวลาที่เราสั่ง7เซตนี้หรือว่าสั่งเซตไหนก็ได้ แถม snack หลากหลายรสนะคะมีรสอะไรบ้างอะหมวย มีรสอะไรบ้างคะเนี่ย
มีรสปลาหมึก
ปลาหมึก
กับอะไรครับผม
อะไรอีกแม็กลองดู
ต้มยำ
ต้มยำแล้วก็
บาร์บีคิว
ต้มยำบาร์บีคิว
บาร์บีคิวตอนนี้มี3รสเหรอคะ
ค่ะ
มีปลาหมึกต้มยำบาร์บีคิว3 รสนะคะอันนี้แล้วแต่เราจะเลือกเวลาเราโทรสั่ง
ต้มยำ ครับผม
เราโทรสั่งชุดเล็กเขาก็ให้1ถุง โทรสั่งขยับตามไซส์ก็ถ้าสั่ง1,000 กว่าบาทถ้าเซ็ตใหญ่1,500แถมไปอีก3ถุงนะคะ ส่งถึงบ้านนะคะ
มีเบอร์โทรติดต่ออะไรไหมครับพี่แจ๊ค
มีเบอร์โทรยังไงทุกอย่างเดี๋ยวต้องไปใต้คลิปนี้นะคะ
อ๋อโอเคครับ
อร่อยจริงๆ
อาหมวยเล็ก
กรอบมากนะคะนี่ เจอกันค่ะบอกเขาสิคะพูดสิลูก
อุดหนุนหนูด้วยนะคะ
Going down, up, going down, up, going down, up. Up ahead, I can see the road for miles, babe. This is the path in which I choose. Won't slow down, I'm just getting started. Now I've got nothing left to lose. And so we sing and dance, never think about tomorrow, what it brings. But now we're living in the